สามเทคนิคในการกำจัดสารพิษของพ่อแม่นักกีฬา และผู้ปกครองของนักกีฬา ดังนั้นวันนี้สภาพแวดล้อมสำคัญและบุคคลสำคัญที่พยายามปั้นนักกีฬา ที่พยายามดูแลนักกีฬา เอาใจใส่นักกีฬา ทุกๆอย่างที่เขาทำเพราะเขาทำด้วยความรัก แต่ในสิ่งที่เขาทำบางครั้งอาจจะถูกสะสมทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งไม่ดี สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจสำคัญในการส่งต่อถึงความรู้สึกที่จะมีต่อลูกนักกีฬา ดังนั้นสิ่งสำคัญวันนี้ว่า แล้วถ้าวันหนึ่งเราสะสมสิ่งที่แย่ๆ หรือในถุงดำเรามีแต่ขยะมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเหล่านั้นมันล้นออกจากถุง และคุณจะรู้สึกหนักใจ รู้สึกเครียด รู้สึกไปต่อไม่ได้ และจะดูแลลูกนักกีฬาให้สู่ความสำเร็จของบนเส้นทางนักกีฬาได้อย่างไร ถูกต้องไหม วันนี้สิ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญที่คุณจะส่งต่อให้ลูก คุณต้องจัดการมันให้ได้ ให้ชีวิตคุณมีความสุข มีรอยยิ้ม และลูกนักกีฬาของคุณจะสัมผัสสิ่งนั้นได้ เรามาดูว่ามันมีวิธีอะไรบ้าง หนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกแย่กับชีวิต คุณต้องห่างไกลจากเพื่อนที่เป็นพิษ ดีท็อกซ์นั้นออกไป นั่นหมายความว่าคุณต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ดี ที่ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีพลังใจ มีกำลังใจ สามารถทำอะไรต่อได้ แต่อะไรที่เรื่องแย่ๆรอบกาย เราเลี่ยงไม่ได้ เราก็ต้องดึงตัวเองออกจากตรงนั้นให้ได้ คุณทำได้ เพียงคุณเชื่อว่าคุณทำได้ อันที่สอง คุณอยากดีท็อกซ์กำจัดสารพิษ ในสิ่งที่มันอยู่ในตัวคุณที่คุณเคยสะสมมา หรือไม่อยากรับสิ่งใหม่ ดังนั้นคุณต้องมีเวลาในการพัฒนาตัวเอง มีเวลาในการดูแลจิตใจตัวเอง ดูแลร่างกายตัวเอง ให้มีพลังใจก่อน ถ้ามีพลังใจแล้วคุณจะไปดูแลลูกนักกีฬาได้ ดังนั้นคุณต้องหยุดเปรียบเทียบ ลูกนักกีฬาของตัวเองกับคนอื่น หรือหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะถ้าคุณหยุดเมื่อไหร่คุณจะมีเวลาในการดูแลลูกนักกีฬา คุณจะมีเวลาในการดูแลตัวเอง โอเคไหม อันนี้คือข้อที่สอง มันจะเป็นหนทางทำให้คุณมีชีวิตที่ดี เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีความสุข ข้อที่สามคือ มองเห็นว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ นั่นคือความสุขมักจะเกิดขึ้นในทุกๆความสำเร็จ อย่ารอให้สำเร็จแล้วคุณจะบอกตัวเองว่าฉันค่อยมีความสุขอย่างนั้น คุณจะใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่คุ้มค่า และเราเชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่ไม่ได้มีทุกวันดังนั้น อยู่กับปัจจุบันและทำตรงนี้ให้ดี สิ่งเหล่านี้แหละค่ะที่จะทำให้คุณเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองของนักกีฬาที่มีชีวิตดีๆ ด้วยการอยู่ห่างจากคนที่เป็นพิษ หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และมองทุกสิ่งว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นได้ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคน คุณสามารถทำได้อย่างแน่นอน ขอบคุณมากค่ะ